สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mind Imagine ครับ นานแล้วนะครับที่ผมไม่ได้รีวิวพวกลำโพงบลูทูธนะครับ ปกติผมจะรีวิวแต่หูฟัง True Wireless ใช่ไหมครับ วันนี้รีวิวกับ Tribit XSound Go Gen ที่ 2 นะครับ นี่เป็นหนึ่งในลำโพงบลูทูธที่ทาง Tribit เคลมว่าเสียงดีที่สุดของแบรนด์เขานะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าจริงอย่างที่เขาเคลมหรือเปล่านะครับ แต่ว่าฟีเจอร์หลักของเขาที่ผมชอบมากนะครับ และเป็นจุดขายของเขาเลยคือ Stereo Mode ครับ Device 2 ตัวนี้สามารถรวมกันเป็นตัวเดียวได้ทำเป็นสเตอริโอแยกซ้ายขวาได้ มันจะเจ๋งมากน้อยแค่ไหน เสียงเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันครับ เรามาเริ่มมาจากวัสดุและงานดีไซน์ของเขากันก่อนเลยนะครับ ทาง Tribit เขาเรียกว่า Sleek Design นะครับ แต่ว่าผมขอเรียกว่า Capsule Design แล้วกันครับ รูปร่างมันเหมือนแคปซูลยาเลยนะครับ ขนาดก็กระทัดรัดประมาณหนึ่งนะครับ จับถนัดมือดีครับ น้ำหนัก 380 กรัม ก็ถือว่าไม่หนักอะไรมากมายนะครับ พกพาง่ายครับ ด้วยความที่เขาใช้วัสดุเป็นพลาสติกที่หุ้มผิวยางนะครับ มันจะหนืดๆมือนิดนึงนะครับ ข้อดีก็คือมันไม่ลื่นมือเลยนะครับ กระชับมือดีแบบดีมากๆเลยครับ แล้วไม่จับรอยนิ้วมือด้วยนะครับ แต่ข้อเสียก็คือมันอาจจะดูไม่ค่อยหรูหราเท่าไหร่นะครับ รวมถึง feel การสัมผัสมันจะธรรมดามากๆครับ มันจะเป็นออกเป็นยางๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าคุณภาพงานประกอบเขาโหดมากๆนะครับ คือแบบแน่นแบบแน่นปักเลย ผมลองเคาะให้ดู ดูดิ แล้วเอามือบีบนะครับ พลาสติกนะ ไม่มีเสียงออดแอดกรอบแก๊บยวบยาบอะไรเลย คือแบบ แน่นมากนี่ผมบีบแบบเต็มแรงเลยนะ นะครับ อันนี้ต้องยอมจริงๆว่างานประกอบเขาสุดๆจริงๆครับ ที่ด้านบนก็จะเป็น physical button สำหรับการสั่งงานครับ ปุ่มเปิดปิด ปุ่ม Bluetooth นะครับ ปุ่มเล่นเพลง หยุดเพลงนะครับ ปุ่มเพิ่มลดเสียงก็ให้มาครบๆนะครับ อันนี้ผมชอบนะ การใช้งานลำโพงบลูทูธแล้วไม่มีปุ่มเพิ่มลดเสียงเนี่ยบางทีแอบอึดอัดนะครับ อันนี้เรื่องจริง ที่ด้านหลังเปิดจุกยางกันน้ำออกมาครับ จะพบกับพอร์ต Type C สำหรับการชาร์จไฟนะครับ แล้วก็มีรูแจ็ค 3.5 มม มาให้ด้วยนะครับสำหรับเสียบสาย AUX สำหรับคนที่ขี้เกียจเชื่อมบลูทูธครับ ที่ด้านล่างก็จะมียางรองมาให้สำหรับการลื่นนะครับ แล้วก็จะมีเชือกคล้องมาให้แบบนี้ด้วยนะครับ แปลว่าเขาเจาะกลุ่มพกพาสายเดินป่าสายแคมปิ้งเหมือนกันนะ เพราะว่าตัว body เนี่ยเขากันน้ำระดับ IPX7 เลยนะครับ คือกันน้ำแบบจริงจังเลยอะดังนั้นสายพกพาสายลุยป่าเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่ต้องห่วงครับ จับแช่น้ำจุ่มน้ำเอาน้ำราดได้แบบสบายๆ แต่ว่ากันฝุ่นทรายไม่ได้นะครับ IPX7 อันนี้ต้องระวังฝุ่นทรายกันด้วยนะครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนนะครับ ก็คือกดปุ่มเปิดเครื่องนะครับ เปิดลำโพงขึ้นมานะครับ แล้วก็กดสัญลักษณ์บลูทูธ1ครั้งนะครับ เพื่อให้เขาพร้อมเชื่อมต่อ จากนั้นก็เข้าไปที่มือถือในเมนูการตั้งค่าบลูทูธแล้วก็กดเชื่อมต่อได้ตามปกติเลยครับ และไฮไลท์เด็ดของลำโพงรุ่นนี้เลยก็คือ Stereo Mode นะครับที่จะประสานการทำงานของลำโพงทั้ง2ตัวเข้าด้วยกันทำงานไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้วิธีการเชื่อมต่อจะเฉพาะตัวนิดนึงครับ การทำ Stereo Mode นะครับก็ให้เปิดลำโพงขึ้นมาก่อนครับ นะครับ จากนั้นก็หยิบตัวไหนขึ้นมาก็ได้นะครับ กดปุ่ม Bluetooth ค้างไว้ 5 วิจนเขาพูดคำว่า Stereo Mode นะครับ รอฟังนะ
Stereo mode.
จากนั้นก็ทำแบบเดียวกันครับกับอีกข้างหนึ่ง การทำแบบนี้นะครับ คือการ combine 2 device ให้เป็น device เดียวก่อนนะครับให้เขาเชื่อมกันก่อน
Stereo mode.
จากนั้นเขาจะบอกว่าฝั่งไหนซ้ายฝั่งไหนขวารอฟังนะ
Right channel. Left channel.
เห็นไหมครับ นี่ฝั่งซ้าย นี่ฝั่งขวา เราก็จะรู้เลยว่าอันนี้ต้องวางฝั่งซ้ายนะ อันนี้ต้องวางฝั่งขวานะ จากนั้นก็เข้าไปที่มือถือนะครับ ในขั้นตอนนี้เราจะต้องเห็น device แค่ device เดียวนะครับ ถ้ายังเห็น2 device อยู่แปลว่าไม่สำเร็จนะ ต้องแค่ device เดียว แล้วก็กดเชื่อมต่อได้เลยครับ แค่นี้เองง่ายๆครับ ทีนี้เรามาดูการควบคุมตัวลำโพงกันบ้างครับ ปุ่ม play นะครับ เอาไว้สั่งให้เล่นเพลงหรือว่าหยุดเพลงครับ ถ้าต้องการจะเปลี่ยนเพลงไปข้างหน้านะครับ ให้กดปุ่ม play 2 ครั้ง ถ้าต้องการจะย้อนกลับไปเพลงก่อนหน้าให้กด 3 ครั้งนะครับ หากกดปุ่ม play ค้างไว้ 1 วิจะเป็นการเรียก Google Assistant นะครับ สามารถเรียก Assistant ได้ด้วยนะ ไม่ธรรมดานะครับ ถ้ามีคนโทรเข้ามานะครับ กดปุ่ม play 1 ครั้งจะเป็นการรับสาย ระหว่างสนทนากด 1 ครั้งจะเป็นการวางสายครับ หรือว่าถ้าเกิดมีคนโทรเข้ามาแล้วต้องการจะตัดสายให้กดปุ่ม play ค้างเอาไว้ครับ โห อันนี้ต้องชื่นชมจริงนะครับ กับราคา 1,290 ให้ Gesture Control มาครบขนาดนี้นะครับ คือเรียกได้ว่าแทบจะยกมาจากหูฟัง True Wireless แล้วนะครับสำหรับผมนะครับ อุปกรณ์ไร้สายต้องลดการทำงานของ device ต้นทางให้ได้มากที่สุด ต้องทำงานแบบ standalone ให้ได้มากที่สุด ซึ่ง Tribit ก็ทำการบ้านมาได้ดีมากจริงๆครับ ทีนี้ก่อนที่จะไปฟังเพลงกันนะครับ ผมขอพาดูสเปคกันนิดนึงครับ Tribit XSound Go Gen 2 นะครับ มาพร้อมกับ Driver 40 มิลลิเมตร2ตัวนะครับ และจะมี Passive Radiator อีก 1 ตัวนะครับ ติดตั้งลำโพง 2 ดอกนะครับกำลังขับ 8 วัตต์ รวมกันเป็น 16 วัตต์นะครับ มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 4,400 มิลลิแอมป์สามารถฟังเพลงได้นานต่อเนื่อง 24 ชั่วโมงนะครับ เมื่อเปิดที่ความดัง 50% เชื่อมต่อด้วยเทคโนโลยี Bluetooth 5.0 ครับ ในส่วนของ Passive Radiator คืออะไรผมขอไม่อธิบายแล้วกันครับใน Google สามารถหาอ่านได้นะครับแต่ว่าเอาแบบสรุปสั้นๆตรงนี้นะครับมันทำงานคล้ายๆกับ Subwoofer นะครับในตำแหน่งเดียวกันเอาประมาณนี้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ Subwoofer นะไม่เหมือนกันนะแค่คล้ายๆกันเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะครับแล้วสนใจ product ที่ผมรีวิวจริงๆนะครับการสั่งซื้อผ่าน Link ที่ผมใส่ไว้ให้จะถือเป็นการสนับสนุนช่องไปในตัวก็ต้องขอบคุณมากๆครับ มาถึงพระเอกของการรีวิวแล้วครับก็คือในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมจะอธิบายแค่แบบพอคร่าวๆพอนะครับให้รู้ถึงแค่ character ของมันนะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมจะพาไปฟังเพลงกันแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยครับ อันดับแรกเสียงดีไหมกับราคาแค่ 1,290 บาท บอกเลยว่าดีครับดีเอาเรื่องเลยครับดีมากด้วย สิ่งที่เขาทำได้ดีมากเลยคือย่าน mid กับ mid low นะครับคือย่านเสียงกลางจนไปถึงกลางต่ำครับ เนื้อเสียงแน่นเข้มแล้วก็มีน้ำหนักมากๆครับคือฟังแล้วแบบไม่เบาไม่ลอยไม่กลวงไม่โหวงเลย คือฟังแล้วมันแน่นนะครับมันเต็มหูมากนะครับซึ่งมันก็เลยส่งผลให้เสียงร้องของผู้ชายนะครับดีมากคือเสียงร้องผู้ชายเนื้อเสียงมาแบบเต็มมากเลยนะคือโทนมาแบบเต็มย่านเต็มคลื่นเลยนะครับคือมันทำให้แบบโทนเป็นธรรมชาตินะครับเสียงร้องผู้ชายค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติน่าฟังมากนะครับในส่วนของย่านเสียงเบสนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นย่านเบสที่ไม่ได้ลงลึกมากจริงอย่างเช่นพวกเพลงฮิปฮอปเพลง EDM ที่เป็นสายตื๊ดนะครับพวกนั้นจะอยู่แค่ระดับ mid low หรือว่าพวก range baritone นะครับบอกได้เลยว่าตึบมาก ใครที่เป็นสายตึ๊บๆสาย dance สายแบบตืดๆหน่อยผมบอกได้เลยว่าสนุกแน่นอนกับลำโพงตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเครื่องดนตรีที่ค่อนข้างเฉพาะทางอย่างเช่นแบบเบสดรัมคอนเสิร์ตกลองทิมปานีหรือแม้กระทั่งดับเบิลเบสที่เขา สีที่เขาดีดกันเนี่ยถ้าเป็นโน้ตที่แบบลึกๆ deep deep จริงๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าอาจจะมีออกอาการไปบ้างที่แบบเริ่มขับไม่ไหวมีอาการอ่อนแรงนะครับเริ่มแผ่วๆแล้วนะมีภาพพร่าอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งกับราคานี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะดังนั้นใครที่เป็นแบบสายฟังเพลงทั่วไปอ่ะคือผมว่าโดยปกติคนกว่า 90-99% ก็คือฟังเพลงโดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังเอาแบบเป็นน้ำจิ้มนะครับว่าเขาตื้อจริงป่ะลองฟังดูนะ ไม่ธรรมดานะ อ่ะ เอาเท่านี้พอนะครับเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ครับ ในส่วนของเสียงสูงนะครับค่อนข้างที่จะแหลมสูงดีทีเดียวครับเขาจูนมาให้มีความแหลมพุ่งออกมาพอสมควรเลยครับ character เสียงสูงเขาค่อนข้างที่จะจัดจ้านนะครับคือจูนมาให้แบบว่ามีความแบบเฟี้ยวๆหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเพลงไหนที่แบบว่าอาจจะแหลมสูงมากๆเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแรงปะทะเยอะๆเป็นทุนเดิมนะครับก็ต้องยอมรับว่าอาจจะมีออกอาการเก็บไม่อยู่ในบางโน้ตนะครับที่แบบอาจจะมีแหลมเสียดหูบาดหูไปบ้างนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเสียงร้องของผู้หญิงเนี่ยอันเนี้ยมีความลอยโดดเด่นสูงมากถ้าใครที่ชอบแบบฟังเพลงผู้หญิงแล้วให้เสียงร้องมันลอยๆหน่อยนะครับตัวนี้คือลอยมากแอบรู้สึกว่าลอยไปนิดนึงด้วยซ้ำนะรู้สึกว่าลอยไปหน่อยนะครับแต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบนะครับในเรื่องนี้แต่ว่าเนื้อเสียงเนียนนะเสียงร้องเนียนนะครับเป็นธรรมชาติไม่สากครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเครื่องดนตรีพวกไวโอลินที่แบบเป็น high note สูงๆจริงๆนะครับอาจจะมีอาการแหลมบาดหูรวมถึงเนื้อเสียงจะเริ่มกระด้างกระด้างเริ่มสากๆแล้วนะครับอาจจะไม่ค่อยนุ่มนวลเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของรายละเอียดเสียงเครื่องดนตรีต่างๆนะครับก็ต้องยอมรับว่ากับราคา 1,290 ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับอาจจะไม่ได้ดีเวอร์วังไปสู้กับตัวแบบ 2-3 พันอะไรแบบนั้นแต่ว่าเราก็ได้ยินการจัดวาง position เครื่องดนตรีได้ยินลายเสียงเครื่องดนตรีต่างๆได้ยินการแบ่งย่านเครื่องดนตรีต่างๆว่ามีอ่ะสูงนะกลางสูงกลางกลางต่ำต่ำอะไรแบบนี้นะครับถือว่าทำได้ดีไม่ต้องเป็นห่วงนะสำหรับเพลงทั่วๆไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเพลงที่ค่อนข้างเฉพาะทาง อย่างเช่นเมทัล rocker จ๋าเลยนะครับแบบ hard rocker มาเลยแบบนักร้องว้ากตลอดเวลากีตาร์ riff ตลอดเวลาเลยนะครับกลองซัดไม่หยุดเลยอันนี้ไม่เหมาะบอกตามตรงเลยว่าถ้าเจอเพลงพวกนั้นลำโพงตัวนี้เอาไม่อยู่นะครับมันจะเละมันจะเป็นเนื้อเดียวกันแบบมั่วซั่วไปหมดเลยนะครับซึ่งก็หาคนที่ฟังเพลงแนวนี้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับดังนั้นถ้าคุณไม่ได้เป็นคนฟังเพลงแบบแนวสายแบบว้ากนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมมั่นใจว่าลำโพงตัวนี้เสียงดีมากๆนะครับโอเคครับพูดมาเยอะละเดี๋ยวไปฟังกันจริงๆเลยนะครับว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงแต่ว่าอย่าลืมใส่หูฟังนะครับ
We had our ups and downs, baby. Sometimes we were tight, and sometimes oceans apart. Gotta learn just how to move on without you. Move on without you.
갇혀있던 미로 속에서 마주한 했던 건 Wall after wall, yeah. 정해진 길 찾게 되길 난 기다리진 않지. Oh, oh.
เป็นไงครับกับราคา 1,290 โหดไหมผมว่าโหดนะเสียงดีมากเลยนะครับทีนี้ฟังแบบ mono ไปแล้วนะครับมาฟังแบบ Stereo Mode กันบ้างนะครับว่าเมื่อ 1 แยกเป็น 2 แล้วใช้การทำงานแบบ 2 รวมเป็น 1 จะเป็นยังไงแต่ว่าเช่นเดิมครับอย่าลืมใส่หูฟังนะครับ
Where did you go? I should know, but it's cold and I don't wanna be lonely, so show me the way home.
Oh, I'll be your light, be your light. I'll be your light. Ooh, if it gets too dark, oh, yeah, I can carry all that you've got. Too heavy heart.
We had our ups and downs, baby. Sometimes we were tight, and sometimes oceans apart. Gotta learn just how to move on without you. Move on without you.
แฟนคลับทำงาน
เป็นไงบ้างครับ Stereo Mode คือผมไม่แน่ใจนะครับว่าเมื่ออัดออกมาแล้วมันจะเก็บมิติมาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่บอกได้เลยว่าถ้าคุณไม่ติดขัดเรื่องงบ ผมแนะนำให้จัดแบบแพ็คคู่ไปเลยเพราะว่าพอทำ Stereo Mode แล้วคือแบบ ทวีคูณคูณ2คูณ3เข้าไปเลยอ่ะคือมันมาแบบครบวงจรมากแยกซ้ายขวาได้ดีมากขึ้นฟังเพลงสนุกมีมิติมากขึ้นนะครับอันนี้คือ confirm ว่าถ้าคุณไม่ติดขัดเรื่องงบจัดแพ็คคู่ไปเลยครับ และอย่างที่ทุกคนเห็นครับว่าถ้าใครที่เป็นสายดูหนังเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับพอทำ Stereo Mode แล้วมันเปลี่ยนโต๊ะทำงานของคุณให้เป็น mini home theater ขนาดย่อมๆได้เลยนะครับคือกับราคานี้คือสุดแล้วอันนี้คือผมต้องยอมจริงๆครับ ความแตกต่างหลักๆของ Stereo Mode นะครับก็คือมันจะทำให้ room เนี่ยมันกว้างมากขึ้นซึ่งอันนั้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับรวมถึงการแยกมิติซ้ายขวาจะทำได้ดีขึ้นอีก step หนึ่งเลยครับรู้สึกได้เลยว่ามีการจัดวาง position ของเครื่องดนตรีใหม่นะครับบางลายโน้ตจะได้ยินชัดเจนเลยว่าถูกเล่นอยู่บนลำโพงฝั่งนั้นลำโพงฝั่งนี้นะครับแล้วที่โดดเด่นเลยคือเสียงร้องครับอย่างผมเนี่ยจะวางลำโพงไว้ทางฝั่งซ้ายฝั่งขวาแบบนี้นะครับแต่เชื่อไหมครับว่าเสียงร้องมันออกมาจากตรงกลางทางด้านหน้าของผมครับออกมาจากหน้าจอเลยครับ อันนี้คือแบบประทับใจมากนะครับขนาดผมวางลำโพงห่างกันแบบเกือบจะช่วงแขนนึงเลยนะซ้ายขวาแบบนี้นะครับแต่เสียงร้องมันออกมาจากตรงกลางอ่ะออกมาจากคนดูที่กำลังดูผมอยู่ตอนนี้นะครับเป็นอะไรที่แบบโหกับราคา 1,290 ผมว่าเกินเบอร์ไปเยอะเลยนะครับซึ่งพอมันทำแบบนั้นได้มันคือการจำลอง stage ในการที่เราไปดูดนตรีสดถูกไหมครับคือเครื่องดนตรีอยู่ซ้ายขวานะแล้วนักร้องอยู่ตรงกลางอันนี้คือแบบประทับใจมากครับ ที่เหลือก็จะเป็นการใช้งานจิปาถะทั่วๆไปนะครับอย่างเช่นตัวนี้มีไมโครโฟนครับสามารถคุยสนทนาผ่านตัวลำโพงได้เลยนะครับรวมถึงสามารถที่จะคุยแบบ position ปกติได้นะไม่ต้องแบบไปหยิบลำโพงมาเพื่อคุยอะไรแบบนี้ไม่ต้องนะคือวางบนโต๊ะคุยได้เลยนะครับอันนี้ confirm นะครับแล้วก็ Assistant นะครับใช้งานได้ผ่านตัวลำโพงเลยนะครับใช้ไมค์ผ่านตัวลำโพงเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับกดค้าง1วิแล้วปล่อยนะครับ เล่นมุกตลกให้ฟังหน่อย
โอเคนี่เลยค่ะ เกาะอะไรที่มีการตั้งเสาไฟฟ้าเยอะที่สุด เกาะกลางถนนค่ะ
ก็ประมาณนี้ครับ จุดที่ควรระวังในการใช้งานของลำโพงตัวนี้ก็คือไอ้ปุ่มสั่งงานข้างบนที่ผมชมนักชมหนาเนี่ยว่ามันดีมากเนี่ยแหละครับมันมีปัญหาในงานออกแบบนิดนึงครับอันดับแรกครับตัวปุ่มมันเป็นสีเดียวกับตัว body แล้วเวลาที่วางไปบนโต๊ะเนี่ยคือมองไม่เห็นปุ่มเลยนะครับมันเนียนกริบเลยนะครับกลืนกันมากๆมันทำให้เราเนี่ยไม่รู้ว่าไอ้มือของเราที่กำลังจะเอื้อมไปกดเนี่ยเรากำลังกดปุ่มไหนซ้ำร้ายไปกว่านั้นนะครับเขาออกแบบให้การสั่งงานมันเป็นแบบ one press นะครับก็คือกดเพียงแค่ครั้งเดียวสั้นๆเนี่ยเปิดแล้วนะครับถ้าต้องการตัดการเชื่อมต่อนะครับบลูทูธครั้งเดียว เนี่ยตัดการเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับหรือแม้กระทั่งปิดเครื่องก็ตามแต่ ซึ่งมันจะเป็นปัญหาถ้าเกิดเรากดพลาดกดผิดก็คือมันลั่นสั่งไปเลยนะครับถ้าเป็นแบรนด์อื่นอ่ะอย่างน้อยๆอ่ะเปิดเครื่องหรือปิดเครื่องเนี่ยต้องมีกดค้างบ้างแหละตัดการเชื่อมต่อต้องกดบลูทูธค้างแหละใช่ไหมครับดังนั้นผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดจะสั่งงานมันจริงๆนะครับ ลูบๆคลำๆดูดีๆนิดนึงนะครับว่ามันเป็นปุ่มที่เราต้องการหรือเปล่าครับ แล้วก็สุดท้ายครับการชาร์จแบตเขาค่อนข้างที่จะนานมากๆครับด้วยแบตที่ใหญ่ถึง 4,400 มิลลิแอมป์นะครับแล้วโปรโตคอลการชาร์จเนี่ย 5 โวลต์ 1 แอมป์นะครับหรือว่า 5 วัตต์ ถ้าแบตคุณหมดเกลี้ยงเลยนะครับแบบเปิดไม่ติดเลยนะ 4 ชั่วโมงนะครับคือชาร์จทีเดียวคือปล่อยลืมไปได้เลยนะครับแต่ว่ามันก็อึดมากจริงครับคือ 50% 24 ชั่วโมงแล้วตั้งแต่ใช้มาไม่มีความจำเป็นต้องเปิดเกินแบบ 70% เลยนะ มันดังมากนะครับคือเปิดสุดฟังไม่ได้อะทนฟังไม่ได้หูจะแตกก่อนนะครับดังนั้นเปิดแค่ 50-70% เนี่ยใช้งานสัก 20 ชั่วโมง 17 ชั่วโมง 18 ชั่วโมงผมว่าเหลือๆสบายๆครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Tribit XSound Go Gen 2 นะครับบอกได้เลยว่ากับราคา 1,290 คือดีมากจริงวางแค่ตัวเดียวโดดๆก็ดีอยู่แล้วถ้าคุณซื้อแบบแพ็คคู่ได้บอกเลยว่าสุดจัดกับราคานี้นะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าพอซื้อแพ็คคู่มันก็ขึ้นไปประมาณตีไปก็ 2,500 เนาะตีกลมๆนะครับแต่ว่าก็ยังดีอยู่ดีนะครับโดยเฉพาะใครที่เป็นสายดูหนัง ถ้าใครที่จะดูหนังซื้อไปดูหนังแล้วไม่จัดแบบแพ็คคู่นะอย่าให้ผมรู้นะผมโกรธจริงๆด้วย มันดูหนังดีมากจริงครับทุกคนถ้าใครที่เป็นสายแบบ คุณบอกว่าคุณชอบดู Netflix เป็นชีวิตจิตใจอะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าดูในลักษณะแบบวางในห้องนอนบนโต๊ะคอมทำงานแบบนี้นะไม่ใช่เอาไปวางกับทีวี 50-60 นิ้วไปแทนชุด home theater ไม่ใช่นะ <laughs> ใช้ให้มันถูกลักษณะนะครับ ใครที่เป็นสายดูหนังกับ iPad อ่ะ iPad Notebook คอม PC บนโต๊ะทำงานแบบเนี้ย ดีมากจริงๆนะครับดูแบบคุณจะระเบิดภูเขาเผากระท่อมเท่าไหร่ก็เอาให้เต็มที่นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับรวมถึงถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนมากกว่านั้นนะครับง่ายๆครับแค่ไม่กดข้ามโฆษณาให้กับผม1ครั้งต่อ1คลิปผมก็ดีใจมากๆแล้วครับวันนี้ Mind Imagine ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย